สวัสดีนะคะ วันนี้หมวยก็จะมาแจ้งโปรกันนะคะ ก็ นะก็เป็นเดือนแห่ง วันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะ ก็เลยจะมาจัดโปรนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ให้กับแบบ คนที่อยากจะหานะคะ ซื้อของเป็นของขวัญแทนใจนะคะ ให้กับคุณแม่นะคะ วันนี้ก็เลยเอ่อเดือนนี้เลยหมวยก็เลยหาตัวจี้นะคะ สวยๆนะคะมาให้เนาะก็เดี๋ยวรอหลายๆท่านเข้ามาก่อนละกัน เพราะว่า เดือนนี้หมวยค่อนข้าง full option จริงๆนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการ อยากจะมีเครื่องรางของขลังของขลังนะคะ ที่จะแบบช่วยนำพาความโชคดีนะคะ เรื่องเงินทองเฮงร่ำรวยนะคะ ก็ มีหลายอย่างนะคะ ซึ่งหินอันนี้นะคะเป็นหินอเมทิสที่นำเข้าจากประเทศบราซิลนั่นเองนะคะ ซึ่งก็สั่งมาค่อนข้าง เป็นเดือนเหมือนกันนะคะกว่าจะได้มาแล้วก็ได้มาไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่สนใจนะคะก็มีนะคะแค่ เก้าสิบเก้า เซตเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่อยากจะ ได้ใช้ครีมเทเซเน่ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับคุณแม่นะคะ ก็ จะมีให้เลือกนะคะเป็นทั้งเป็นตัวหิน rose quartz นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวจี้นะคะ อันนี้จะเป็นหิน rose quartz จะเป็นหินกุหลาบหินแห่งความรักนั่นเองนะคะ จะช่วยเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีนะคะ แล้วก็สำหรับเซต เก้าสิบเก้า เซตนี้นะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ อันนี้อันนี้จะเป็นตัวที่หมวยใส่อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว rose quartz ที่หมวยใส่อยู่นะคะ จะมีทั้ง amethyst ข้างในแล้วก็เป็นควอตซ์ข้างนอกนะคะ ลักษณะเขาเขาจะดูง่ายๆนะคะ จะเป็นเหมือนเป็นอุโมงค์เป็นโพรงนะคะ แล้วก็จะมี amethyst อยู่ด้านใน นี่คือเป็นเน้นในเรื่องเอ่อเรื่องสุขภาพร่างกาย ความโชคดี เงินทองนะคะ แล้วก็ดูดความดีเอาไว้แล้วก็เก็บเอาไว้นั่นเองนะคะ เป็นโพรงนะคะ ดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นโพรงที่จะเป็นหินอยู่ด้านในนะคะ ซึ่งต้องแจ้งก่อนนะคะว่าท่านที่ได้เอาไปเนี่ย จะอยากได้เป็นแบบเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นหินธรรมชาติ แต่ละแบบแต่ละอันก็จะลักษณะไม่เหมือนกัน พูดง่ายๆว่าเป็นชิ้นเดียวในโลกอย่างนี้ละกันเนาะ ต้องเรียกว่าเป็นชิ้นเดียวในโลกละกันเนาะ เดี๋ยวรอหลายๆท่านก่อนละกันนะคะ แล้วก็เป็น มีตัวเป็นเรียกเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะคะ เงินทองก็จะเป็นตัวสี บุษราคำนั่นเองนะคะ สีเหลืองนะคะ เป็นจี้นะคะ เป็นหินคอร์สบุษราคำนะคะ ก็ในเรื่องการงานการเงินนะคะ เรื่องความมั่นคงนั่นเองนะคะ ก็มีหลายแบบนะคะ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้นะคะ ใน เก้าสิบเก้า ชุดก็จะเป็นอันนี้นะคะ เก้าสิบเก้า ชุดนะคะสำหรับคนที่ซื้อเซ็ตผิวกายนะคะ จากราคาปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หมวยจัดโปรให้นะคะ เหลือเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ มีเพียงแค่ เก้าสิบเก้า เซตเท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ ทั่วประเทศของเทเซเน่นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยแล้วกันเนาะ มีเพียง เก้าสิบเก้า เซตเท่านั้นนะคะ ทุกเซตที่สั่งซื้อเทเซเน่นะคะ เป็นเซตผิวกายขาวนะคะ จะมีประกอบด้วยซุปเปอร์ไวท์บอดี้เซรั่มนะคะ แล้วก็กลูต้าไวท์นะคะบอดี้เซรั่มนะคะ แล้วก็มีตัว บี บี Radiant นี้นะคะ เมื่อซื้อเซตนี้ปุ๊บจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เหลือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแถมตัวหินนำโชคอภิชิตนี้ด้วยนะคะ หนึ่งอันทันทีนะคะ แต่ละอันเป็นยังไงก็จะมีให้เลือกเป็นสองอย่างนะคะ มีเป็นอเมทิสสีม่วงกับตัว บุษราคำสีเหลืองนะคะ ช่วยเรื่องการงานการเงินนะคะ สีม่วงจะเป็นเรื่อง เอ่อสุขภาพนะคะ เรื่อง เรื่องเอ่อโชคลาภเงินทองเรื่องค้าขายนะคะ แต่ว่าตัวสีเหลืองจะเป็นเน้นการงานการเงินโดยตรงกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เข้ามาใครสงสัยยังไงก็สอบถามหมวยได้นะคะ สามารถจองได้เลยนะคะ หมดก็คือปิดการขายทันทีนะคะ ถ้าหมดก็คือปิดการขายทันทีก็อยากให้ทันก่อนวันแม่นั่นเองนะคะ พูดเลยว่าอยากให้ทันก่อนวันแม่แห่งชาตินะคะ ก็จะส่งให้ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ก็แพ็คของให้นะคะ แต่ว่าจะไปส่งเป็นวันจันทร์อีกทีนึงนั่นเองนะคะ ต้องเข้าไปดูนิดนึงเนาะ ก็ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์นิดนึงนะคะ เพราะว่าหมวยก็จะมีให้นะคะสำหรับคนที่กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นเป็นหินเนาะสวยๆนะคะ ให้กันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ก็สวัสดีหลายๆท่านนะคะ ช่วงนี้ก็งานค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงนะคะ ก็อยากให้หลายๆท่านแบบ นะ คุ้มนะคะ คืนกำไรให้กับลูกค้าสำหรับหลายๆท่านที่ ใช้สินค้าเทเซเน่มานานแล้ว แล้วก็ยังไม่เคยลองใช้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากอยากให้ติดใจกันอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับใครที่จะมาสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ย ก็จะได้เป็นตัว rose quartz อันแพงอันนี้เลยนะคะ เส้นหนึ่งก็เอ่อจี้ต่ออันหนึ่งค่อนข้างราคาสูงนะคะพัน up ขึ้นไปนะคะ สองพัน ก็มีนะคะ ก็มาในแพ็กเกจสวยหรูแบบนี้นะจ๊ะ นะคะ เหมาะกับการให้แม่มากนะคะสำหรับใครที่ กำลังมองหานะคะ ของขวัญแทนใจอยู่ก็แนะนำไปเลยนะคะ กับเทเซเน่ของเรานะคะ เทเซเน่เป๊ะเวอร์นั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ ขออนุญาตมานิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันค่ะ ก็นะคะ แจ้งนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวหมวยจะค่อยๆค่อยๆไล่บอกแล้วกันนะคะ ก็สินค้าเทเซเน่นะคะ มีเป็นเซตผิวกายขาวนะคะ ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องขจัดคราบไคลนะคะ ฝังลึกนั่นเองนะคะ แล้วก็บำรุงผิวไว้ในตัว แล้วก็ป้องกันแสงแดดให้ด้วยนะคะ ซึ่งใช้ได้เหมาะกับทุกสภาพผิวนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเหมาะกับทุกสภาพสภาพผิวนะคะ แล้วก็เซตนี้นะคะ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ พร้อมกับตัวจี้ อเมทิสอันนี้นะคะ ทันทีนะคะสำหรับ ท่านที่ต้องการนะคะ ซื้อกับตัวแทนท่านใดก็ได้เรทราคาเดียวกันนะคะ เป็นเซตที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ได้สินค้า สาม ชิ้นนะคะ กับจี้ หนึ่งอันนะคะ กับจี้หนึ่งอันนี้นะคะ หินอเมทิสช่วยเรื่องอะไรบ้าง อ่า เม้นถาม เม้นถามกันมาได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวไปสุ่มแจกให้ละกันเนาะ อ่ะ นะคะ ก็อเมทิสนะคะ สีม่วงที่หมวยเอามาให้เนี่ย ตัวนี้นะคะ ที่สำหรับหลายๆท่าน สำหรับคุณแม่นะคะ หรือว่าตัวเราเองเนี่ย สำหรับคุณแม่หรือว่ากับตัวเราเองเนาะ ที่ค่อนข้างมีเรื่องเอ่อร่างกายนะคะ นอนไม่หลับ เป็นคนปวดหัวปวดหลังปวดเมื่อยตามตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หินอเมทิสเนี่ยมีมานานกว่า หลายพันปี พูดจริงๆว่าหลายพันปีตก สามถึงสี่พัน ปีได้นะคะ อเมทิสนะคะ สีม่วงจะช่วย เรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็เอ่อ เรื่องบวก จินตนาการนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ คออ่อน อันนี้ อันนี้ อันนี้คือที่เขาบอกมานะคะ ใครที่คออ่อนหมายถึงว่าไปทาน อะไรบางอย่างเนาะ อ่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ให้เอาเนี้ยค่ะ ใส่คอไว้นะคะ หรือใครที่ค่อนข้างนอนหลับฝันร้ายนะคะ ใส่จี้เอาไว้นะคะ หรือเอาไว้ใต้หมอนนะคะ ก็จะทำให้เราเป็นคนไม่ฝันร้ายหรือไม่ผวาเวลาเรานอนนะคะ หรือว่าถ้ามีอาการรู้สึกปวดหัวปวดเมื่อยอะไรเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าให้เอาหินนะคะ นี้นะคะ ไปแช่ในน้ำร้อนแล้วเอาน้ำตรงนี้นะ สองสามนาทีแล้วเอาน้ำตรงนี้นะคะ มาทาบริเวณที่เราปวดก็จะบรรเทาลงนะคะ แล้วก็หินอเมทิสสีม่วงนี้นะคะ จะช่วยในเรื่อง นำนะคะ สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เป็นเรื่องด้านบวกของเรานั่นเองนะคะ ความคิดบวกนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิต แล้วก็นำพาความโชคดี โชคลาภเงินทอง ค้าขายร่ำรวยนั่นเองนะคะ ก็ใครที่ เป็นบุคคลที่ค้าขายอยู่หรือว่าอยากให้แม่เอาไว้ติดตัวนะคะ อยากให้แม่ใส่ไว้ก็เหมือนจะแถมเป็นสร้อยไปให้นะคะ หรือว่ามีสร้อยอยู่ที่บ้านก็เอาไปใส่มิกกันก็ได้นะคะ อันนี้เหมือนก็ใส่มิกกันเนาะตัวนี้นะคะสำหรับอเมทิสเนาะแล้วก็จะมีเป็นคริสตัลนะคะ อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ สวยมากนะคะ สำหรับคนที่สั่งซื้อนะคะ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะ มีแค่ เก้าสิบเก้า เซตเนาะหมดแล้วหมดเลยนะคะ สั่งกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะคะ ก็สวัสดีนะคะ ก็ท่านใดที่อยากได้สามารถสั่งจองได้เลยนะคะ เราพร้อมส่งตั้งแต่วันนี้นะคะ เราเริ่มนับไปเลยนะคะ จนสินค้าหมดนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะส่งให้ท่านให้คุณแม่อะไรเงี้ย เรารับฝากส่งแทนในนามนะคะ เป็นชื่อคุณลูกนะคะ ส่งให้คุณแม่ได้เลยเนาะ แล้วก็ มาในแบบสวยหรูมากนะคะ ผูกริบบิ้นให้อย่างดีนะคะสำหรับ ต้องการให้เป็นของขวัญวันแม่นะคะ แล้วก็สินค้าของเราเนาะก็จะอยู่ในถุงเทเซเน่นะคะ เราจะใส่ถุงแบบนี้ไปให้ด้วยนะคะ พร้อมกับครีมนะคะ หรือท่านใดที่อยากจะ ท่านคุณลูกนะคะ ที่อยากจะซื้อครีมเทเซเน่ใช้เอง แต่จะให้ส่งเป็นจี้เนี่ยไปให้คุณแม่ สามารถสั่งเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้เป็นสองที่ให้นะคะ ก็คือครีมให้คุณลูกไป แล้วจี้ให้เป็นคุณแม่ไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือเรา รับจะทำให้นะคะ เพราะว่าเป็นโปรดีๆสำหรับคนที่รักแม่นั่นเองนะคะ ใครที่รักแม่อยากจะนำสิ่งดีๆให้คุณแม่เนี่ยก็ นะคะรีบๆสั่งจองกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากได้เป็นสองเซตนะคะสองเซตสองเซตจะได้เอาเป็นจี้อเมทิสสีม่วงก็ได้หรือ อยากจะได้เป็นจี้ของ ตัวนี้ค่ะ Rose Quartz Rose Quartz เดี๋ยวหมวยบอกก่อนว่ามีมาแค่สิบเส้นเท่านั้นนะคะ Rose Quartz จะมีมาแค่สิบเส้นเท่านั้นนะคะ ตัวหินสีชมพูมันคือบ่งบอกถึงเรื่องความรักนั่นเองนะคะ ใส่จี้ของ Rose Quartz นะคะ หินกุหลาบเป็นหินกุหลาบอันนี้นะคะ จะช่วยนะคะดึงดูดในเรื่องอารมณ์อ่อนโยนนะคะ เป็นค่อนข้างที่มันแบบอารมณ์เย็นใครที่เป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะหงุดหงิดง่าย คิดด้านลบนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีความรู้สึกเหมือน เขาเรียกว่าอารมณ์อิจฉาริษยาง่าย หรือท่านผู้ชายที่ค่อนข้างพุ้งพล่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้ใส่เป็นตัวนี้นะคะ Rose Quartz นะคะ จะช่วยลดอาการของความรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องทำให้ความรักราบรื่นนะคะ แล้วก็ความรักมั่นคงนั่นเองนะคะ ก็สำหรับตัว Rose Quartz ของเราเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่อง ความรักไม่พอนะคะทำให้รักยั่งยืนนะคะและยังทำให้สุขภาพร่างกายของเราจิตใจเนี่ยอย่างเช่นใครที่อกหักมา ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วย บำบัดนะคะรักษาแผลใจได้ด้วยอันนี้คือเป็นคุณสมบัติของหินของเขานะคะเป็นแร่หินจากธรรมชาตินะคะอันนี้เป็นแร่หินจากธรรมชาติมีมากว่าหลายพันปีนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะแล้วก็เป็นหินแท้นะคะซึ่งแต่ละ อันจะขนาดไม่เท่ากันนะคะอาจจะมีรูปร่างที่ต่างกันไปบ้างเพราะว่ามันเป็นหินจากธรรมชาติอันนี้เหมือนต้องแจ้งกับคุณลูกค้าก่อนละกันนะคะเพราะว่าแต่ละอันมันจะไม่เหมือนกันเนาะเพราะมันมาจากธรรมชาติจริงๆนะคะก็สามารถไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะคะแล้วก็อันนี้จะราคาค่อนข้างสูงเพราะว่าเราสั่งตรงจากประเทศนอกนั่นเองนะคะเป็นฝั่งแอฟริกาใต้นะคะก็ประเทศบราซิลแล้วก็มีบางอันก็จะอีกประเทศหนึ่งเนาะก็นะคะ เรื่องความอกหักใครที่แบบ อกหักรักคุดบ่อยหรืออยากจะบำบัดความรู้สึกของคุณแม่นะคะให้คุณแม่รู้สึกแบบรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกเหมือนแบบบางทีคุณแม่ค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วอาจจะเป็นคนแบบหงุดหงิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ amethyst rose quartz ตัวนี้นะคะก็จะช่วยลดอาการหงุดหงิดฟุ้งซ่านนะคะทำให้จิตใจเราสงบมากขึ้นอารมณ์เย็นมากขึ้นนั่นเองนะคะก็สามารถสั่งจองได้นะคะอันนี้มีแค่สิบเส้นเท่านั้นนะคะ rose quartz สำหรับท่านใดที่สั่งซื้อนะคะสินค้าเทเซเน่นะคะเป็นสองเซตนะคะผิวกายเนาะจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหลือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าซื้อสองเซตจะได้นะคะจี้ rose quartz หนึ่งอันแต่ถ้าจะเอาเป็นสองเซตและเอาเป็น amethyst นะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการงานการเงินนำโชคลาภเนี่ยก็จะเป็นตัวสีม่วงนี้นะคะได้นะคะสองอันเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ซื้อสองเซตเนาะมีทั้งหมด แค่เก้าสิบเก้าเซตเท่านั้นนะคะเหมือนขออนุญาตให้แค่เก้าสิบเก้าเซตเท่านั้นนะคะเป็นของสัมมนาคุณในวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่จะอยากให้แยกส่งนะคะสำหรับท่านใดที่อยากให้แยกส่งเราก็แยกส่งให้นะคะคือครีมให้คุณลูกแล้วก็ เป็นตัว จี้ให้คุณแม่อะไรอย่างนี้นะคะนี่ค่ะเราจะไปในแพ็กเกจแบบนี้นะคะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะสำหรับตัวจี้ rose quartz นะคะสำหรับท่านที่ซื้อสองอันและแลกซื้อแลกเป็นตัวสินค้าตัวนี้นะคะเราจะไปในแพ็กเกจแบบนี้นะคะเปิดดูได้นะคะอาจจะเหลี่ยมของหินไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่า มันเหมือนมีอันเดียวในโลกอะค่ะเพราะว่าหินมันเป็นธรรมชาติบางทีเขาก็ไม่สามารถจะฟิตได้ว่าจะต้องมีรูปร่างคล้ายกันเนาะก็เนี่ยค่ะอ่าอย่างตัวที่หมวยใส่นะคะจะเป็น amethyst อยู่ด้านในแล้วมีโพรงของ quartz อันนี้นะคะสำหรับนักธุรกิจนะคะสำหรับคนที่ต้องการนำพาเรื่องดูดซับดูดเงินทองนะคะแล้วก็เก็บเงินอยู่นั่นเองนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะเห็นไหมคะว่าอันนี้จะค่อนข้างใหญ่กว่าตัวที่หมวยใส่นะคะแต่ได้มาใน rate ราคาเท่ากันนะคะบอกเลยนะคะว่าใน rate ราคาราคาเท่ากันนะคะอันนี้หมวยจะชอบเป็นเล็กๆนิดนึงนะคะแต่ท่านใดที่ชอบใหญ่ๆก็ดูนะคะว่าครอสนะคะที่เป็นโป่งๆเนี่ยจะมีหินเล็กๆเป็นด้านในนะคะเป็นพลังช่วยเสริมพลังให้ดูดได้ นำพาโชคลาภนะคะ แล้วก็ขายได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ ใครที่อยากได้ก็สนใจก็มาสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะ ลองมาติดต่อสอบถามดูก็จะมีตัวนี้ให้นะคะ แล้วก็มีให้กับตัวแทนเทเซเน่ด้วยนะคะสำหรับคนที่มียอดจ้ะอ่ะแล้วมาอีกอันหนึ่งขอบอกนิดนึงนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากได้เป็นตัวอเมทิสสีม่วงตัวนี้นะคะ ที่เป็นจี้คริสตัลนี้นะคะ ก็สามารถ เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวบุษราคัมนะคะ เป็นหินที่ช่วยเรื่องอะไรนะคะ ตัวสีเหลืองนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องคนที่ต้องการความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ ใครที่ชอบเปลี่ยนงานบ่อย ใครที่รู้สึกว่า เรื่องงานเริ่มไม่ค่อยดีแล้วคำพูดเรื่องงานมีปัญหากับคนรอบข้างอะไรเงี้ยค่ะ หิน นะคะ บุษราคัมหินอเมทิสต์บุษราคัมอันนี้นะคะ จะช่วยในเรื่อง ความ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนคำพูดศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ พูดแล้วก็สุขุมมากขึ้นนะคะ ก่อนจะพูดก่อนจะคิดอะไรก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความละเอียดและรอบคอบมากมากขึ้น แล้วก็เรื่องการงานก็จะมั่นคงมากขึ้นนะคะ มีตัวนี้ไว้นะคะ จะช่วยบำบัดในเรื่องหน้าที่การงานไม่พอแล้วยังช่วย กับบริวารรอบข้างนะคะ ใครที่เป็นหัวหน้าผู้นำอยู่หรือมีลูกน้องอยู่นะคะ ให้เลือกเป็นหินตัวนี้นะคะ ให้เลือกเป็นหินตัวนี้นะคะ ก็จะเรื่องการงานการเงินนะคะสำหรับคนที่ต้องการมีหน้าที่ที่ดีขึ้นนะคะ มีอะไรอัพเงินเดือนก็จะเป็นตัวนี้นะคะสำหรับแม่ค้าแม่ขายก็เหมาะมากนะคะ เน้นเป็นเรื่องการงาน จะดีมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยบำบัดในเรื่อง ความคิดด้านบวกแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะสำหรับตัวสีเหลืองนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆเนาะนี่เหมือนจะมีคลิปเอาไว้ให้ดูใต้เมนนี้ละกันเนาะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ เฉพาะเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆสั่งจองกันได้เลยนะคะ เราเปิดรับตั้งแต่วันนี้นะ ตั้งแต่แพร่ภาพนี้ไปได้เลยนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับตัวแทนเทเซเน่ได้ทั่วประเทศนะคะ จะเป็นเซตราคาเดียวกัน แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทซื้อหนึ่งเซตนะคะ จะได้เป็นจี้ นะคะเมทิสนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้แจ้งมาด้วยนะคะ ว่าอยากได้เป็นสีม่วงหรืออยากได้เป็นสี เหลืองนั่นเองนะคะ เพราะว่าแต่ละอันไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ใครที่อยากจะสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายก็จะเป็นตัวหินนี้นะคะ แล้วก็เรื่องเป็นสีชมพูนะคะสำหรับความรักอกหักรักคุดหรือว่าอยากให้แม่มีสุขภาพทางด้านจิตใจที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีคนเป็นคนอารมณ์เย็นลง แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำอะไรรอบคอบมากขึ้นเนาะ เรื่องความรักมั่นคงนะคะ ก็จะเป็น ตัว rose quartz อันนี้นะคะสำหรับคนที่ซื้อครีมเทเซเน่เซตผิวกายสองเซตนั่นเองนะคะ ในราคาเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีแค่ เก้าสิบเก้า เซตเท่านั้นนะจ๊ะ แล้วแจ้งให้ชัดเจนด้วยนะคะว่าอยากได้เป็นอะไรยังไงเนาะ แล้วก็แจ้งด้วยว่า อยากจะให้เราส่งครีมไปที่ไหนส่งจิวเวลรี่ไปที่ไหนนะคะเพราะว่าเราอยากตอบแทนคุณลูกค้าเราอยากจะตอบแทนพระคุณแม่ของแต่ละคนด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะแม่คุณก็เหมือนแม่เรานั่นเองนะคะก็นะคะเป็นโปรดีๆนะคะสำหรับ คุณลูกค้าแล้วก็ตัวแทนนะคะที่ดูจากในคลิปนี้หรือท่านใดที่ยังไม่ได้รู้จักหมวยนะคะก็ลองเข้ามาศึกษากันเข้ามาพูดคุยกันนะคะอยากจะทำธุรกิจร่วมกันก็มาติดต่อได้นะคะ ที่เพจหรือสอบถามกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะคะก็อยากจะฝากไว้นิดนึงเนาะกับโปรดีๆนี้นะคะที่ ตั้งใจทำมาให้จริงๆนะคะพูดเลยว่าตั้งใจมาทำให้จริงๆแล้วก็เป็นของที่ ค่อนข้างราคาสูงแล้วก็แพงนะคะแต่ว่าอยาก ให้ คุณลูกค้านะคะได้ใช้สินค้าด้วยนะคะแล้วก็ได้นำของดีๆนี้ไปให้คุณแม่ด้วยนั่นเองนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นิดนึงนะคะใครที่กดไลค์กดแชร์เนี่ยเดี๋ยวหมวยจะเข้าไปดูแล้วกันนะคะว่าใครกดแชร์เท่าไหร่บ้างเนาะแล้วอาจจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่อยากได้หินดีๆนำโชคนะคะเป็นหินที่แบบส่งเสริมนะคะการงานการเงินความรักเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้แล้วกันนะคะเป็นอย่างนี้ดีกว่าไหมเนาะแล้วก็นะคะเป็นจี้นะคะ ใครที่อยากได้สร้อยด้วยแจ้งด้วยนะคะเพราะว่าสร้อยเนี่ยมันจะเป็นสร้อย สร้อยหนังที่ใส่อาบน้ำไม่ได้นะคะแจ้งก่อนนะคะว่าใส่อาบน้ำไม่ได้นะตัวเอง นะคะ แล้วก็หาได้ยากนะคะเพราะว่าก็จะสั่งได้มาเนี่ยค่อนข้างยากเป็นงานละเอียดมากๆจริงๆนะคะแล้วที่หมวยใส่ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เรื่องดูดนำโชคลาภเงินทองความเฮงความรวยไม่พอแล้วก็ยังจะเป็นครอสนะคะที่เป็นหินที่เป็นโพรงนั่นเองนะคะเป็นหินโพรงเล็กๆแต่ละอันต้องแจ้งนะคะว่ารูปร่างมันจะไม่เหมือนกันมันเหมือนชิ้นเดียวในโลกนั่นเองเนาะเนาะเพราะว่ามันเป็นหินนะคะขนาดก็จะใกล้เคียงกันนะคะอาจจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยก็ต้องต้องยอมรับนะคะเพราะว่ามันเป็นหินจากธรรมชาตินะคะ อ่ะฝากไว้แล้วกันนะคะกับโปรดีๆนี้นะคะกับวันแม่แห่งชาตินะคะก็ขอให้คุณศรีพระรัตนตรัยนะคะช่วยดลบันดาลให้ทุกๆท่านนะคะที่ดูไลฟ์นี้นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ทำธุรกิจการค้านะคะสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั่นเองนะคะก็ เงินทองไหลมาเทมาแล้วกันเนาะแล้วก็อยู่อายุยืนนานนะคะทุกๆท่านเลยแล้วกันนะคะเหมือนก็ฝากไว้ เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะวันนี้มาบอกนะคะเคล็ดลับความงามแล้วก็ เครื่องรางของขลังนำโชคอ้อลืมบอกไปนิดนึงนะคะว่าหินทุกชิ้นที่เราเห็นอยู่นะคะหมวยได้กัน เอ่อหมวยได้เอาไปปฏิโมกข์นะคะสวดนะคะเพิ่มความโชคลาภให้มันศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นนะคะปฏิโมกข์เอ่อในช่วงเข้าพรรษานี่แหละค่ะกับพระกว่าห้าสิบกว่าองค์นั่นเองนะคะทำแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านที่ได้เซตนี้ไปก็มีแต่ความเฮงความร่ำรวยเนาะเพราะว่าหมวย เป็นคนที่ชอบของเก่าแล้วก็หมวยชอบของที่ ค่อนข้างเป็นเรื่องเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยค่ะค่อนข้างมีหลายอย่างเนาะหมวยพกปกติหมวยจะพกติดกระเป๋าไว้นะคะหมวยรู้สึกว่าตั้งแต่มีหินอันเนี้ย ก็ชีวิตก็ดีขึ้นนะคะทำธุรกิจการงานค้าขายอะไรก็ดีมากขึ้นเฮงมากขึ้นนะคะก็ทุกอย่างนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองก็อยากให้ทุกท่านที่ได้ไปก็ค้าขายรวยๆแล้วกันนะคะแล้วก็ มีแต่สิ่งดีๆนำเข้ามาในชีวิตแล้วกันนะคะวันนี้หมวยก็ขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมอุดหนุนนะคะกันด้วยนะคะบ๊ายบาย